นี่คือกำแพงล่องหนที่สามารถสัมผัสได้ แต่กลับมองไม่เห็น ไม่มีใครสามารถผ่านเข้าไปหรือออกมาจากมันได้ เมื่อรถบรรทุกคันหนึ่งพุ่งเข้าชน มันก็แหลกละเอียดในพริบตา ส่วนหัวของรถถูกอัดเข้าไปติดกับตู้คอนเทนเนอร์ แม้แต่เครื่องบินที่พยายามบินข้ามมันจากความสูงหลายพันเมตร ก็ยังถูกทำลายจนกลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย แต่เรื่องน่าทึ่งยังไม่หมดแค่นั้น เพราะกำแพงล่องหนแห่งนี้ยังมีพลังแม่เหล็กมหาศาลอีกด้วย วัตถุอะไรก็ตามที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบจะถูกดูดเข้าไปติดแน่น ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดเล็ก ๆ บนเสื้อผ้า หรือแม้แต่ระฆังบนหอคอย แรงดึงดูดของมันมหาศาลขณะที่ดึงเดวิดซึ่งหนักกว่า แปดสิบ กิโลเข้าไปหา แม้แต่รองเท้ากันลื่นก็ต้านไว้ไม่อยู่ สุดท้ายเขาก็ถูกกุญแจมือดึงเข้าไป พร้อมกับกุญแจในมือของตำรวจที่ถูกดูดเข้าไปด้วยเช่นกัน ทันใดนั้นถังน้ำใบหนึ่งก็ลอยมาชนกำแพง เหตุการณ์นี้ทำให้ทั้งคู่ตกใจสุดขีด และในขณะที่พวกเขาคิดว่าปลอดภัยแล้ว รถยนต์คันหนึ่งก็เริ่มเคลื่อนที่เองด้วยแรงดึงดูดของแม่เหล็ก ในจังหวะที่รถกำลังจะพุ่งชน ตำรวจได้ผลักเดวิดออกไปอย่างรวดเร็ว เดวิดรอดพ้นจากอันตราย แต่เจ้าหน้าที่คนนั้นกลับถูกรถชนเสียชีวิตคาที่ ในขณะเดียวกันสถานการณ์อีกฟากหนึ่งก็เลวร้ายยิ่งกว่า ไม่ใช่แค่ของมีคมที่ลอยเข้าหา แต่มีดทั้งกล่องยังพุ่งไปปักที่ประตูราวกับมีดบิน โชคดีที่พวกเขาหนีออกมาได้ทัน ก่อนที่บ้านทั้งหลังจะพังทลายลงมา หลังจากการวิเคราะห์ของเดวิดและทีม พวกเขาพบว่าหากไม่รีบหาทางแก้ไข หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านจะต้องพินาศย่อยยับ และในตอนนั้นเอง เรื่องน่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้นกับกำแพงล่องหนอีกครั้ง กำแพงทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือนพร้อมกับปล่อยเสียงแหลมที่แสบแก้วหูออกมา เด็กสาวคนหนึ่งหมดสติทันทีที่ได้ยินเสียงนั้น เช่นเดียวกับชาวบ้านคนอื่นๆ ที่อยู่ด้านนอก พวกเขาล้มลงทีละคนจนหมดสติไปทั้งหมดเนื่องจากสนามแม่เหล็กที่รุนแรงขึ้น